สวัสดีครับ
หน่อยพี่ครับ ชื่อ
เพชรสามารถ เมืองผาภูมิครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่อะพี่
ร้อ อ่า ต่อย ร้อยยี่สิบสี่ ครับ
ร้อยยี่สิบสี่นะเป็นไงน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ครับ ประมาณ สอง โล
โอ้สบายสบายเลย
โลกว่าสองโล
นะซ้อมอยู่ที่
มา ส.สุวพัฒน์เมืองกาญ
ครับที่การเหมือนเดิมนะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ครับ ก็มีน้องในค่าย
ครับเก็บตัวมากี่วันพี่ไฟต์นี้
สิบ กว่าวัน
อ่า แล้วเรามีรายการล่วงหน้าหรือยัง
ยังครับ
เราก็ซ้อมรออยู่แล้วเนาะพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ครับ พรุ่งนี้เจอกับ อ่า
ยอดเพชร
ยอดเพชร สปอย
อ่าเคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังพอรู้ตัวเนี่ยเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับดูครับ น้องเขาก็อาวุธดีครับผม
อ่า วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้น ๆ ก็ระวังก่อนครับ
อ่า
เดี๋ยวปลาย ๆ ก็เดิน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเวลาถึงช่วงต้องเดินนะเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ เราล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ชกที่นี่ครับ
ล่าสุดชนะใครมา
ชชนะซ้อมมี
ชนะน็อกมาเนาะ
ครับ
อ่ะ พรุ่งนี้บูเหมือนเดิม
ครับ
อายุอะไรแล้วครับ
อายุ อ่า ยี่สิบเก้า เข้า สามสิบ
ครับ คนจังหวัด
กาญจนบุรี
ไปปล่อยกี่โลแล้วพี่
ปล่อย ๆ ห้าสิบแปด โลได้
พื้นเพเราเป็นมวยอ่า
มวยบู๊
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ก็ แปดสิบ ได้ครับ
ฝากเป็นน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพชรสามารถ
ครับผม
เมืองผาภูมิครับ
ขอบคุณครับ